นี่นะคะที่เราสั่งมานะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ กดติดตามเพจนี้นะคะ
อันนี้เป็นเมนูของทางร้านนะคะ ขนำ ติ่มซำวันนี้เรามาทานกันนะคะนี่ เข่งละ18 บาท แล้วก็เขาก็จะมานึ่งให้ ซึ่งเราต้องไปเลือกในตู้นะคะ นี่นะคะ เราสั่ง ไข่ลวกมานะคะ แล้วก็ทุกร้านนะคะ ของที่ต้าเขาก็จะมีน้ำชาให้นะคะ เอก็คารวะไปแล้วหนึ่งจอก ปรุงแล้วนะคะไข่ลวก ร้านนี้เป็น ชาเย็นไม่หวานนะคะ หวานน้อยนะคะ เพราะว่าเราเจอแต่ละร้าน หวานจัดค่ะ นี่นะคะที่เราสั่งมา นี่นะคะที่เราสั่งมานะคะ อันนี้เป็นน้ำซอสเขานะคะ ใจ บากุเตนะคะ บากุเตง่ายๆก็คือเหมือนเกาเหลา
ต้มกระดูกหมู
ต้มกระดูกหมูนะคะโอ้ควันพวยพุ่ง
นี่ใส่เห็ด
อันนี้ซาลาเปานะคะ นี่มาใหม่ โอ้นี่มาใหม่ค่ะนี่มาใหม่ ก้ามปูค่ะก้ามปู หลังจากที่ขับรถเมื่อคืนทั้งวันเป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยครับ
กลับไปถึงที่พักทำอะไรก่อนครับ
หลับครับ น้ำก็ไม่อาบ
หนาวก็ไม่อาบหลับเลย วันนี้นะคะเรามาที่ตลาด100ปีเมืองปากพนังนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูเลยว่าข้างในมันมีอะไรกันบ้างค่ะ นี่นะคะ พอเราเดินเข้ามานะคะ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ ส้มโอนะคะ ขนมลา มีเรือข้ามฝั่งด้วยนะ อารมณ์เหมือนตลาดสดมากกว่านะคะ นี่ค่ะเป็น อาหารสดเนาะ นี่มีร้านของกิน นี่นะคะโหหนมลาแผ่นใหญ่มาก
ปลาเกลือแดง
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
ตอนก่อนต่อดองเขาไม่แถบเดียวเลย ขีดละ50 บาทจ้า
อันนั้นคืออะไรไม่รู้
เอาเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ
มันคือมะยมเหรอ
ขีดสองขีดได้เยอะนะ ปลาท่องเที่ยวค่ะทอดอร่อยไม่เค็ม เอาทางขานถุงอาทิตย์มานี่ถุงลอยกับถุงใหญ่
เราชิมไหม
บอกกันจอยอยู่ที่ค่ะ
ไม่ได้
ปูค่ะปู
นี่คือพูดสดๆอ่ะ
เอาเสียบไข่ปลานะ ไข่ปลากระบอกกุ้งหวานกิโลละ180
สำหรับตลาด ปากพนัง100ปีนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารสดนะคะ จะไม่เหมือนอารมณ์แบบตลาดน้ำเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าใครอยากจะได้สินค้าพวกอาหารสดก็สามารถมาที่นี่ได้นะคะ เหมือนที่เราถ่ายคลิปไว้ค่ะ วันนี้นะคะเรามาทานอาหารที่ร้านเม็ดทรายนะคะ บรรยากาศ
ปากพนัง
ปากพนังนะคะ ให้ดู นี่คือ ริมทะเลเลยนะคะ ริมชายหาดนะคะ ตรงนี้เขาบอกว่าร้านนี้ขึ้นชื่อ เพราะว่าเมื่อกี้เราไปที่ตลาด100ปี แล้วเขาก็บอกว่าแนะนำมาเลยว่าคนในพื้นที่แนะนำมาให้กินร้านนี้นะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าเมนูอาหารวันนี้ของเราจะทานเป็นอะไรบ้างค่ะ
เขาจะแยกปลาหมึกปลาทุกปลาแยก
นี่นะคะเป็นบรรยากาศ ริมชายหาดอย่างของจริงนะคะเนี่ย นี่ก็คือ เพิงที่เรานั่งอยู่นะคะ อันนี้เป็นเมนูอาหารของร้านเม็ดทรายซีฟู้ดนะคะ
ถ้ากระพังถ้ากระพงมันจะมีหาง เป็นตีน
กระพูน
กระพุนกระพง
อันนี้เป็นอาหารทานเล่นนะคะ
กระพูนแม่
ไม่ใช่
ทุกท่านอัดคลิปอยู่ค่ะ
กระพูน
ตลอดอะ ค่ะกูไปตัดเสียงก็ได้
เออ
เมนูยำนะคะ
ไม่ใช่
นี่เป็น
อะไรช่างมันเลย
นี้เป็นยำหอยนางรมนะคะ
หอยแมง หอยนางรม
หาหอยก่อนนะคะ หอยอยู่ตรงไหนคะ นี่นะคะหอยนางรมอยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้คือ หอยแครงนะคะ
หอยแครงใหญ่หอยคัง
นี่ค่ะ ต้มส้มปลากระบอก ข้างในมันไม่มีอะไรเลยใช่ไหมคะ นอกจากปลากระบอก
อืม
<laughs>
มีขี้ปลากระบอกค่ะ
มีที่ปลากระบอกอยู่ประมาณ3ตัวค่ะ กุ้งอบ วุ้นเส้นนะคะ ดูซิกุ้งเราจะตัวใหญ่ไหม ท่าดำ ตัวใหญ่อยู่นะคะ ตัวใหญ่
คุณแม่สั่งเหรอ
นี่นะคะ
ปูม้า
ปูม้า
สดๆจากทะเล
เป็นจุด กังหันลมนะคะ เราต้องมาถ่ายกังหันลมที่นี่ นี้นะคะ เรามาที่พระบรมธาตุเจดีย์นครศรีธรรมราชนะคะ นี่นะคะ มีจุดจำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนอยู่ด้านในวัดนะคะ
ไม่มันพูด
ยังไม่ทันไรเยอิสเจอจุด ของขลังของดังนะคะ ดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีจุดสถานที่ที่จุดธูปจุดเทียนนะคะ
ก็มีเข้าวิหารตรงนี้ด้วย แม่เข้าไปก่อน
นี่นะคะมันจะมีทางเข้าวิหารนะคะนี่คือวิหารทับเกษตรนะคะ เป็นคำบูชานะคะ พระธาตุนคร
เดี๋ยวนี่ไงลูกจะไปไหนนะจะลงนะ
มาร้าน ergo coffee นะคะ อยู่ตรงถนนคนเดินนะคะ ตรงข้ามพระธาตุค่ะ อยู่บริเวณพระธาตุนะคะ ร้านนะคะ นี่เป็นเมนูของทางร้านนะคะ
ชาเขียวปั่นเนี่ย ชาเขียวมัทฉะปั่น
เป็นราคานะคะ ร้านนี้เขามีชั้น2ค่ะ ซึ่งจะสามารถเห็นถนนคนเดินได้นะคะเนี่ย แล้วก็เห็นพระธาตุด้วยนะคะ นี่เป็นบรรยากาศชั้น2 นี่นะคะ เป็นที่เราสั่งเอสเปรสโซ่นะคะ Black Orange Coffee แล้วก็มัทฉะนะคะ นี่นะคะยายอีสสั่งเอสเปรสโซ่นะคะยายอีสบอกว่า คอมเมนต์
รสชาติได้ แต่กลิ่นยังไม่ได้ยังไม่ผ่าน
ยังไม่ผ่านมาตรฐานยายอีทนะคะ กินอ่อนไปหน่อยนะคะสำหรับคนที่ชอบกาแฟนะคะและอยากมาพักที่นี่เขาจะมีห้องแอร์เย็นๆนะคะ หลังจากที่เราไปเดิน วัดเรียบร้อยแล้วนะคะพระเจดีย์
หรือถนนคนเดิน
แล้วก็เขาจะมีถนนคนเดินทุกวันเสาร์นะคะ ถ้าใครอยากมาก็มาได้นะคะ แล้วก็เนี่ยในร้านเขาก็จะมีกิฟมิกเป็นนี้นะคะ นี่เขาทำเป็นรูปอย่างนี้เลย สามารถเข้ามาถ่ายรูปได้ มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะอยู่นะคะ
หน้ามุมนู้นน่ะ
นี่นะคะ
เช่นมุมนู้นน่ะ ว่าง
นี่นะคะ มุมนี้นะคะยายอีทบอกเอามุมนี้ก็สวยนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ